สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุ๋มจะพามาดูเอ่อ อันนี้คือตัวหนอนนะคะ มัวแต่ทำฉีดฆ่าเพลี้ย ในสวนหลังบ้านค่ะ ลืมดูหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านนี้จะมีต้น เอ่อ เขาเรียกต้นอะไร ต้น คล้ายๆกับต้นดอกเข็มบ้านเราค่ะ แต่เขาจะไม่มีดอก นี่ค่ะ คือ ตัวหนอนเดี๋ยวบุ๋มจะโฟกัสให้ดูนะคะว่า นี่ค่ะ ตัวหนอน ใหญ่มากค่ะ ช่วงเดือนเมษานี้ก็คือเป็นหน้าของเขาเลยค่ะ ถ้าเราไม่ดูแล เขาจะชอบอยู่กับต้นอันนี้มากเลยค่ะ ถ้าบ้านไหนไม่ดูแลดีๆนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ นี่ก็ เยอะเหมือนกันค่ะ ดูสิคะ เขาแบบ เขาไม่กินอย่างเดียว เขาทำรังด้วย แล้วก็แพร่ แล้วก็ทำลูกทำหลานนะคะ เขาจะมาตัวหนึ่งก่อน สองตัวก่อน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ ไม่รู้ว่าเข้ามายังไง เขาก็คือทุกปีที่เจอช่วงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวเบ้อเริ่มเลย แล้วเขาก็จะทำรังทำอะไรอย่างเงี้ย ก็ นี่ค่ะ วันนี้ผมจะมาทำคลิปสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับไอ้สองต้นนี้ค่ะ ก็คือจะทดลอง ทำสูตรเหมือนเดิมอะค่ะ จะทดลองดูนะคะ ว่าจะช่วยได้ไหม เพราะว่า เคยทำแต่กับพวกเพลี้ยพวกอะไรค่ะ แต่กับไอ้ หนอน หรือภาษาอีสานบ้านบุ๋มเขาจะเรียก แมงบ้งหรืออะไรแมลงบ้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ตัวหนอนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็วันนี้บุ๋มจะทำคลิปสั้นๆนะคะ ก็มีอยู่สอง ต้นเนี่ยค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับหน้าบ้าน อันนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ กำลังมาเหมือนกัน ข้างๆกันก็มาด้วยกันค่ะ ดู เขาทำรังทำบ้าน ดูสิคะ ตัวเบ้อเริ่มเลย ก็คือเดี๋ยวบุ๋มจะทำคลิปสั้นๆสำหรับการทดลองนะคะ แล้วก็จะฉีดทุกวันค่ะ สามวันติดต่อกัน เดี๋ยววันที่สามบุ๋มจะมาอัปเดตให้ดูช่วง ช่วงเย็นๆนะคะ ตอนนี้ที่เบลเยียมนี่ แปดโมงเช้าค่ะ ก็ฉีดได้อยู่เพราะว่าหน้าบ้านนี่ หน้าบ้านบุ๋ม จะมีแดดก็ช่วงบ่ายๆค่ะ ช่วงบ่ายๆก็ตอนนี้ก็จะมาทำการทดลองฉีดนะคะ ค่ะทุกคน อันนี้บุ๋มก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็คือถังน้ำ ถังน้ำนี่บุ๋มจะใช้สามลิตรค่ะ แล้วก็นี่ เหมือนเดิม เหมือนกับคราวที่แล้วที่ เหมือนกับคราวที่แล้วที่บุ๋ม ค่ะ บุ๋มก็จะมาผสมกันเลยนะคะ ก็คือ อันนี้ก็จะใช้ อย่างละช้อนเหมือนคราวที่แล้วนะคะ น้ำสามลิตร ก็ นี่ค่ะ ก็น้ำยาล้างจาน อันนี้นะคะ บุ๋มก็จะใช้ช้อนหนึ่งก็ลงไปเลยค่ะ ในถัง แล้วอันนี้ก็คือเบกกิ้งโซดานะคะ อ๋อ อยู่ในถุงนี่ก็ประมาณช้อนหนึ่งพอดีค่ะ ก็จะ ใส่หมดเลยนะคะ ก็คือเบกกิ้งพาวเดอร์ค่ะ ก็ประมาณช้อนหนึ่งที่เหลือก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ ก็ แล้วนี่ก็คือกาแฟที่บุ๋มใช้นะคะ ก็จะใส่ ช้อนพูนๆเหมือนกันค่ะ อุ้ยร่วง นี่ค่ะ ก็ใส่ แล้วก็ คนนิดนึงค่ะ ก็คือที่ บุ๋มจะฉีดให้เขาชุ่มเลยนะคะ ก็ที่ทำเยอะสามลิตรนี่สำหรับไอ้ต้นสองต้นนี่ก็ ก็คือจะฉีดให้เขาชุ่มเลยค่ะ นี่ค่ะ จะ ปิดขวดแล้วก็ หมุนให้เขาแน่นค่ะ หมุนให้แน่นแล้วเราก็จะมา ทำเขาอย่างนี้นะคะ ปั๊ม ลมเข้าเวลาเราปั๊มนี่ทุกอย่างส่วนผสมทุกอย่างที่อยู่ใน อันฉีดนี่ก็เข้ากันหมดอะค่ะ นี่ค่ะถังฉีดบุ๋มก็ จะมาทำการ มาทำการฉีดกันเลยนะคะ นี่หัวฉีดก็ ค่ะ มาทำการฉีดกันเลยค่ะ ก็ ผมก็จะฉีดให้ดูนะคะ ฉีดตรงตัวหนอนนี่ก่อนค่ะ นี่ค่ะ ฉีดไปเลย นั่นค่ะ ก็จะฉีดให้ชุ่มเลยนะคะ เพราะว่า สามลิตรนี่จะฉีดให้เขาชุ่มเลยค่ะ แล้วก็มาดู บุ๋มยังตัดต่อคลิปยังไม่ค่อยถนัดนะคะ เพื่อนๆอาจจะวันนี้อาจจะฉีดให้ดูแล้วอีกสามวันอาจจะมา ดูผลงานนะคะว่าที่บุ๋มได้ฉีดไปนี่ก็คือเป็นอย่างไรบ้าง ก็นี่ก็จะมาฉีดกันเลยค่ะ ฉีดให้ชุ่มเลยค่ะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวอีกสามวันผมจะมา ให้ดูผล ว่าเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามรับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะ